ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แบงค์เซล วันนี้ก็มาพบกับครูแบงค์อีกแล้วนะครับ จากชั่วโมงที่แล้วคือชั่วโมงที่สี่ เรื่องการคูณ จำนวนสองจำนวนที่มีหลายหลักนะครับ เรามาเข้าชั่วโมงของเราในวันนี้คือชั่วโมงที่ห้า เรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการคูณนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องการ ประมาณผลลัพธ์ของการคูณ เรามาทบทวน ค่าประมาณหรือค่าประมาณใกล้เคียงก่อนนะครับ โดยหลักการของการค่าประมาณใกล้เคียงก็คือการปัดเศษให้เป็นจำนวนเต็ม เนาะ โดยหลักการการปัดเศษนั้นน่ะ ในจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้าน ก็คือใช้หลักการเดียวกันเนาะ และครูก็จะยกตัวอย่างแค่ในหลักสิบนะ เพราะมันใช้หลักการเดียวกัน อ่ะ ถ้า หลักหน่วยมีค่าต่ำกว่าห้า ก็คือเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้ปัดทิ้ง แล้วใส่ศูนย์เนาะ เช่น ยี่สิบสาม ให้ปัดเป็น ยี่สิบ สามสิบสี่ ให้ปัดเป็น สามสิบ เนาะ แล้วถ้า หลักหน่วยมีค่าตั้งแต่ ห้า ขึ้นไปคือ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้ปัดขึ้น เนาะ ก็คือเป็น ห้าสิบห้า ปัดเป็น หกสิบ เจ็ดสิบแปด ปัดเป็น แปดสิบ นะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่าง สัก สาม ข้อเนาะ ข้อแรกก็คือเป็นประมาณค่าของ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยประมาณค่าทีละ หลักเนาะ ก็คือมาจำนวนเต็มสิบ ก่อน จำนวนเต็มสิบ เราก็ต้องสนใจในหลัก หน่วย ก็คือหลักหน่วยเรา คือเจ็ดเนาะ เจ็ดมันมากกว่าห้า ก็คือมันก็ต้องปัดขึ้น ปัดขึ้น ปัดขึ้นไปแล้ว คือเป็นเก้าบวกหนึ่ง ก็จะเป็นสิบ แล้วก็ต้องใส่ศูนย์ในหลักสิบ แล้วก็ไป ทดในหลักพันเนาะ ก็จะเป็นได้ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ แล้วถ้าเราประมาณค่าในหลักร้อยบ้างล่ะ หลักร้อยเราก็ต้องสนใจดูพิจารณาในหลักสิบ ก็คือเก้าเนาะ เก้ามันมากกว่าห้า เราก็ต้องปัดขึ้น เนาะ ก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วเราสังเกตได้ว่า ค่าประมาณของจำนวนเต็มสิบกับเต็มร้อยมันมีค่าเท่ากันนะข้อนี้ ต่อไปเรามาประมาณค่าใน จำนวนเต็มพันบ้าง จำนวนเต็มพันเราก็ต้องสนใจในหลัก ร้อยเนาะ หลักร้อยเรามากกว่าห้าเนาะ เพราะมันเป็นแปด เราก็ต้องปัดขึ้นก็จะเป็น สองพัน เนาะ เอาเรามาดูอีกข้อหนึ่งกัน อีกข้อหนึ่งคือประมาณค่าของ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบ โดยครูจะเริ่มประมาณค่าของ ในจำนวนเต็มร้อยเนาะจำนวนเต็มร้อยแล้วก็ต้องมา สนใจในหลัก สิบเนาะหลักสิบแล้วเป็นสาม สาม มันน้อยกว่าห้าเนาะเราก็ต้องปัดทิ้ง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน หกร้อยเนาะ อ่ะเรามา ประมาณค่าในหลัก พันบ้างหลักพันเราต้องสนใจในหลัก ร้อยหลักร้อยเราเป็นหก หกมันมากกว่าห้า เราก็ต้องปัดขึ้นเนาะก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันพอดี ต่อไปเราก็มาประมาณในหลักหมื่นบ้างหลักหมื่นแล้วก็ต้องมาพิจารณาในหลักพัน หลักพันเราคือสองเนาะ สองมันน้อยกว่าห้าเนาะเราก็ต้องปัดทิ้ง ก็จะได้เป็น เข้ามาในหลักหมื่นก็จะได้เป็นหนึ่งหมื่นเนาะ อ่าเรามาประมาณค่าในหลักหมื่นเสร็จแล้ว เรามาดูในหลักแสนบ้าง หลักแสนก็คือ ประมาณค่าของ สองแสนห้าหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบสอง โดยครูจะเริ่มประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเลยเนาะก็คือเริ่มจากแต่หลักพันเลยหลักพัน เราก็ต้องพิจารณาหลักร้อยเนาะหลักร้อยเราคือหก หกมันมากกว่าห้าเราก็ต้องปัดขึ้น ก็จะเป็น สองแสน ห้าหมื่นห้าพัน เนาะ เรามา ดูในหลักหมื่นบ้างหลักหมื่นเราก็ต้องไปพิจารณาหลักพันหลักพันเราคือสี่เนาะ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ น้อยกว่าห้าเนาะ เราก็ต้องปัดทิ้ง โดยเราก็ต้องตอบ ค่ามาในหลักหมื่นก็คือ สองแสนห้าหมื่น เนาะ ต่อไป ประมาณค่าในหลักแสนบ้างหลักแสน เราก็ต้องมาพิจารณาในหลัก หมื่นเนาะหลักหมื่นเราคือห้าใช่ไหม มันเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ ตั้งแต่ห้าขึ้นไปเนาะ เราก็ต้องปัดขึ้นก็จะเป็น ตอบว่า สามแสนเนาะ อ่ะเรามาดูกิจกรรมของเราบ้างดีกว่าเราทบทวนเสร็จแล้ว กิจกรรมของครูครูจะมี เครื่องใช้ไฟฟ้า หกชนิดขึ้นมาให้เนาะและครูจะบอกราคาของแต่ละชนิดเลยโดยชนิดที่หนึ่งคือเครื่องซักผ้า มีราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เครื่องที่สองก็คือเป็นทีวีเนาะ ก็ราคาเป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาท และ เครื่องที่สามคือแอร์มีราคา สองหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เครื่องที่สี่ก็คือไมโครเวฟมีราคา เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด บาท เครื่องที่ห้าคือเครื่องทำน้ำอุ่นคือมีราคา ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท และเครื่องสุดท้ายเครื่องที่หก ก็คือ เครื่องดูดฝุ่นเนาะมีราคา สามหมื่น สี่พันห้าร้อยเก้า ห้าร้อยหกสิบ บาทเนาะ อ่ะโดยครูจะมีคำถามถาม และให้นักเรียนตอบนะครับ คำตอบ ไอ้คำถาม สินค้าชนิดใดที่ขายได้ประมาณ ห้าหมื่น ติ๊กตอกติ๊กตอกดูสิ ว่ามีอะไรที่มันใกล้เคียง ห้าหมื่น บ้าง ก็จะเป็น เครื่องซักผ้าเนาะเครื่องซักผ้ามีราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ ถ้าประมาณค่าในหลักหมื่นก็จะดูในหลัก พันเนาะหลักพันมันคือเก้าเนาะมันมากกว่าห้าแล้วก็ต้องปัดขึ้นก็จะเป็น ห้าพัน พอดี อ่ะเรามาดูคำถามต่อไป คำถามต่อไปสินค้าชนิดใดบ้างที่ขายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น อ่ะถ้าเราสนใจ ในหลักหมื่นเนาะ จำนวนเต็มหมื่นเราก็ต้องดูในหลักพันดูซิว่าอะไรที่มัน มันใกล้ ได้ไหมอ่ะดูในหลักพันสิ อันนี้เป็นหลักหมื่นหลักหมื่นหลักหมื่นมันมากกว่าหนึ่งหมื่นเนาะก็ ไม่ต้องสนใจมันอ่ะดูดูสองอันที่มันอยู่หลักพันบ้าง ดูซิว่าสองอันนี้มันประมาณค่าได้หลักหมื่นไหม เจ็ดมากกว่าห้า ก็ต้องปัดขึ้นเนาะก็จะเป็นหนึ่งหมื่นแล้วห้ามากกว่าห้าไอ้มันคือห้าขึ้นไปเนาะก็ต้องปัดขึ้นไปก็เป็นหนึ่งหมื่นเหมือนกันอ่ะแล้วก็มาตอบเลยว่า เราได้แล้วว่าตอบไมโครเวฟและเครื่องทำน้ำอุ่นนะ ต่อไปคำตอบต่อไปถ้าร้านค้าแห่งหนึ่งขายสินค้าได้ชนิดละสองชิ้นเจ้าของร้านจะได้เงินเท่าไหร่ อ่ะอันนี้เราต้องใช้เรื่องการคูณมา ช่วยเราเนาะเราก็ต้องเอา ของราคาของแต่ละชิ้น มาคูณสอง แล้วก็เอามาบวกกันเนาะก็คือโดย เครื่องซักผ้าราคา สี่หมื่น เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ คูณสอง ก็ได้เป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้า ร้อยหกสิบ เนาะ ต่อไปเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าราคา สองหมื่น สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คูณสอง ก็ได้เป็น สี่หมื่นเจ็ดพัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อไปแอร์บ้างแอร์ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คูณสอง ก็จะได้เป็น สี่หมื่นสองพัน เก้าร้อยแปดสิบ ต่อไปก็ไมโครเวฟก็เป็น เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปด คูณสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นห้า พันเจ็ดสิบหก บาท เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คูณสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ เนาะ ต่อไปเครื่องสุดท้าย เครื่องสุดท้ายก็เอา ราคาของเครื่องดูดฝุ่นมาก็คือเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ คูณสอง ก็จะได้เป็น หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แล้วเราก็เอา เอาที่เราคูณได้เนี่ย ไอ้ที่เป็นสีสีทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน ก็เป็น เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บวก สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บวก สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบหก บวก หนึ่งหมื่นสาม ร้อยสี่สิบ แล้วก็บวก หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะได้ อ่ะ เราบวกกันเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้เป็น สองแสน แปดหมื่น สี่พันหกร้อยสิบหก เนาะ อ่ะ โดยครูจะมีคำถามอีกเนาะ ค่าประมาณใกล้เคียงเต็มแสนของ คำตอบเมื่อกี้นี้ก็คือ สอง แสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยสิบหก คืออะไร อ่ะ เราก็ต้องเราสนใจในหลัก จำนวนเต็มสิบ เอ่อ จำนวนเต็มแสนเนาะ เราก็ต้องดูในหลักหมื่น หลักหมื่นแล้วแปด แปด มันมากกว่าห้าเนาะ เราก็ต้องปัดขึ้น เราก็ต้องตอบเป็น สามแสน อ่ะ อ่ะ มาดูวิธีทำกัน โจ เราก็ต้องมาพิจารณาโจทย์ก่อนเนาะ ขั้นแรก จากสถานการณ์เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า เป็น สามร้อยแปดสิบเก้า คูณ หกร้อย เนาะ อ่ะ เรามาพิจารณาโจทย์ จากโจทย์ราคาเสื้อตัวละ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะ เราก็มาประมาณค่าใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยก็คือ สี่ร้อย เนาะ แล้วก็แม่ค้าต้องการซื้อเสื้อจำนวน หกร้อย ตัว เราก็เอา จะได้ว่า สามร้อยแปดสิบเก้า คูณ หกร้อย ก็จะได้ประ ประมาณ สี่ร้อย คูณ หกร้อย เนาะ ก็จะได้เป็น สองแสนสี่หมื่น บาท ที่เราต้องเตรียมไปนะ ดังนั้นแม่ค้าควรเตรียมเงินไปซื้อเสื้อประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท เพื่อให้พอต่อการซื้อเสื้อ หกร้อย ตัวนะ อ่ะ ต่อไปนักเรียนมาช่วยกันตรวจสอบสิว่าค่าประมาณที่ได้มามันเหมาะสมหรือไม่ อ่ะ เรามีวิธีการตรวจสอบนะ เรามาดูวิธีการตรวจสอบกัน การตรวจสอบความสมเหตุสมผล ก็จะเป็น เราก็เอา สามร้อยแปดสิบเก้า คูณ หกร้อย ก็จะแยกออกเป็น สามร้อยแปดสิบเก้า คูณ หก คูณ หนึ่งร้อย นะ ก็จะเป็น สองพันสามร้อยสามสิบสี่ คูณ หนึ่งร้อย ก็ได้เป็น สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อย นะ ดังนั้น ค่าประมาณ สอง ไอ สองแสนสี่หมื่น จึงเป็นค่าประมาณที่เหมาะสมเพราะใกล้เคียงกับ สองแสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อย นะ คือมันใกล้เคียง ใกล้เคียงนะ เพราะถ้าถ้าเรานำไปสัก สองแสนสามหมื่น อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้เสื้อมาครบ หกร้อย ตัวเนาะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สองบ้าง ตัวอย่างที่สอง โจทย์มีว่าบริษัทแห่งหนึ่งต้องการซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กจำนวน ห้าสิบแปด เครื่อง โดยราคาเครื่องละ เก้าพันเก้าร้อย บริษัทแห่งนี้ต้องเตรียมเงินประมาณกี่บาท อ่ะ แล้วขั้นแรกแล้วก็จากสถานการณ์เนาะ เรามาเขียนไปเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อน ก็เป็น ห้าสิบแปด คูณ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ แล้วเราก็มาพิจารณาโจทย์อีก โจทย์พิจารณาจำนวนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ต้องการซื้อคือ ห้าสิบแปด เครื่องนะ เราก็มาประมาณในหลักสิบ คือเป็น ห้าสิบแปด แปะ เราก็ประมาณได้เป็น หกสิบ เนาะ เพราะเราต้องปัดขึ้นก็จะเป็น หกสิบ ต่อไปคือเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กราคาเครื่องละ เก้าพันเก้าร้อย อ่ะ เราก็จะได้วิธีทำก็คือเป็น ห้าสิบแปด คูณ เก้าพันเก้าร้อย ก็จะประมาณ หกสิบ คูณ หนึ่งหมื่น นะ เพราะเราก็จะประมาณค่าของ เก้าพันเก้าร้อย เนี่ย ให้อยู่ในในหลักหมื่น ก็คือเป็น หนึ่งหมื่น เนาะ เพราะเราปัด เก้า ขึ้นก็จะเป็น หนึ่งหมื่น ก็จะเป็น หกสิบ คูณ หนึ่งหมื่น ก็จะเป็น หกแสน เนาะ โดยบริษัทแห่งนี้จะต้องเตรียมเงินไปประมาณ หกแสน นะ อันนี้ครูพิมพ์ผิดเนาะ ขออภัยด้วยนะ ต้องเขียนว่าบริษัทแห่งนี้ต้องเตรียมเงินไปประมาณ หกแสน บาท อ่ะ เราได้คำตอบแล้วนะ เราก็มาตรวจคำตอบซิว่ามันถูกหรือเปล่า หรือมีความสมเหตุสมผลหรือไม่ อ่ะ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะ ก็เป็น เราก็เอา ห้าสิบแปด คูณ เก้าพันเก้าร้อย ก็จะแยกเป็น ห้าสิบแปด คูณ เก้าสิบเก้า คูณ หนึ่งร้อย ห้าสิบแปด คูณ เก้าสิบเก้า ก็ได้เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คูณ หนึ่งร้อย ก็จะเป็น ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย เนาะ อ่ะ ดังนั้นคำตอบที่เราได้คือ หกแสน จึงเป็นค่าประมาณที่เหมาะสม ของ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย นะ เพราะถ้าเราเอาเงินไปต่ำกว่า ห้าพัน ไอ้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย เราก็จะไม่ได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาครบเนาะ อ่ะ เรามาสรุป เรื่องของวันนี้กันดีกว่า เครื่องหมายที่เป็นตัวหนอนสองตัว คือเป็นเหมือนลูกคลื่นหรือตัวหนอนเนาะ คือแทนคำว่าการประมาณค่าของจำนวน เช่น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ประมาณค่าในหลักหมื่นก็จะได้เป็น หนึ่งแสน เก้าหมื่น เนาะ แล้ว สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณค่าในหลักแสน ก็ได้เป็น สามแสน นะ โดยเราใช้เครื่องหมายตัวนี้เนาะ ไอตัวแดงๆนี้นะ เป็นตัวเหมือนตัวหนอนหรือคลื่นทะเลเนาะ อ่ะ มาดูการบ้าน การบ้านครูจะสั่งการบ้านคือทำใบงาน สามจุดสี่ เรื่องการประมาณผลลัพธ์ของการคูณ หน้าตาของใบงานก็จะเป็นดังนี้เนาะ มี หก ข้อเนาะ เราก็ประมาณ ค่าเนาะ ก็คือเป็นเอา ค่าเนี่ย สองตัวที่ครูให้มา มาประมาณค่าเนาะ แล้วก็คูณกัน แล้วก็เขียนตอบนะ เขียนตอบข้างล่างนี้เนาะ ชั่วโมงนี้ ครูก็มีเนื้อหาสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน และ เราเจอกับครูแบงค์ในชั่วโมงหน้า หรือชั่วโมงถัดไปนะครับ คือชั่วโมงที่หก ขอบคุณครับที่รับชม คลิปครูจนจบ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ถ้าครูผิดพูดผิดหรือพูดเร็ว ก็สามารถหยุดหรือกรอคลิปกลับไปดูได้นะครับ ถ้าครูพิมพ์ผิด ตรงไหนครูขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ